เพื่อนๆทราบไหมครับว่าที่อังกฤษก็มีการรับน้องนะครับ ที่นี่จะเรียกว่าพิธี Matriculation หรือการรับเข้าเป็นนักศึกษา ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยเดอแรมนะครับ มหาวิทยาลัยแห่งนี้เก่าแก่เป็นอันดับ 3 ของอังกฤษเลยนะครับ ก็เลยมีประวัติอันยาวนานหลายร้อยปีเลยครับ ระบบมหาวิทยาลัยที่นี่จะใช้แบบระบบ college นะครับ คือนักศึกษาทุกคนต้องอยู่ประจำ college หรือประจำบ้านนะครับ ให้เพื่อนๆนึกถึงเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับที่จะมีบ้านกริฟฟินดอร์ซิลิทิลินประมาณนั้นเลยครับ และในทุกปีนะครับก็จะมีการรับเด็กใหม่เข้าบ้าน ซึ่งก็คือพิธีที่เพื่อนๆเห็นไปเมื่อต้นคลิป แต่กิจกรรมที่ว่าไม่มีการว้ากน้องนะครับ ก็จะนำนักศึกษาใหม่นะครับไปเข้าโบสถ์หรือ Durham Cathedral ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับผมเพื่อเข้าร่วมพิธี เมื่อร่วมพิธีเสร็จแล้วก็จะถือว่าเป็นสมาชิกของบ้านเรียบร้อยครับ เสียดายที่เข้าไปถ่ายข้างในไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เรียนที่นี่ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาที่นี่นะครับ ก็จะเห็นว่าตึกต่างๆ ของมหาวิทยาลัยก็กระจายอยู่ทั่วเมืองเลย ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือเซนต์จอห์นคอลเลจนะครับ ก็จะเป็นบ้านบ้านหนึ่งของมหาวิทยาลัยเดอแรม ซึ่งจะเป็นสถานที่ที่นักศึกษาอาศัยอยู่และ